Cubism คือขบวนการศิลปะที่เกิดขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 20 นำทีมโดยปาโบล ปิกัสโซ และฌอร์ค บรัค แค่ได้ยินชื่อก็รู้ทันทีว่ามีแต่เหลี่ยม กีตาร์เหลี่ยม ดอกไม้เหลี่ยม หอไอเฟลเหลี่ยม และคน ที่หมายถึงรูปทรงคนในภาพอะนะ ก็เหลี่ยม จนบางอันก็ต้องยอมรับตรงๆเลยว่า มองไม่ออกจริงๆว่าศิลปินเขาได้ ref มาจากภาพอะไร แต่ในขณะที่เรางงเหล่าศิลปินคิวบิสต์เขาน่าจะตอบอย่างภูมิใจว่า มันคือภาพของฟอร์มธรรมชาติยังไงล่ะ ถ้าใครฟังแล้วเอ๊ะ เอ้า เหลี่ยมๆนี่มันเกี่ยวอะไรกับธรรมชาติ ไม่ต้องกังวล เพราะใน episode นี้เราจะพาทุกคนไปลองมองโลกแบบชาวคิวบิสต์ผ่าน 3 keyword สั้นๆ ที่จะช่วยเราเข้าใจว่าทำไมชาวคิวบิสต์ถึงไม่ได้มองแค่สิ่งที่เห็นตรงหน้า แต่พยายามมองลึกเข้าไปให้ถึงภายในของทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อค้นหาจุดเริ่มต้นของรูปทรงทั้งหมด ขบวนการคิวบิซึมค่อนข้างเริ่มต้นแบบโรแมนติก เพราะมีที่มาจากผู้ชาย2คน AKA ปิกัสโซและบลัค พวกเขารู้สึกไม่ชอบการทำงานของศิลปะ Impressionism เหมือนกัน แต่ดันปลื้มผู้ชายคนเดียวกันที่เป็นศิลปิน Impressionist คนคนนั้นคือปอล เซซาน ศิลปิน Post Impressionist ชาวฝรั่งเศส ผู้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งสองคนในการตามหาฟอร์มธรรมชาติ keyword แรกที่เราต้องทำความเข้าใจ สาเหตุที่ปิกัสโซกับบรัคไม่อินกับ Impressionist ทั้งที่มันกำลังมาแรงในเวลานั้น ก็เพราะว่าศิลปะ Impressionist นั้นเน้นแต่แสงและบรรยากาศ จนทำให้รูปทรงกับปริมาตรเลือนหายไป เหลือเพียงภาพเบลอๆที่ไร้น้ำหนัก พวกเขาจึงรู้สึกว่ายังขาดอะไรบางอย่าง เพราะถ้าศิลปะเอาแต่ไล่ตามแสงโดยไม่สนโครงสร้าง มันก็ไม่มีวันเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติได้ และเซซานก็คือคนที่เปิดประตูบานนี้ให้พวกเขาค้นพบวิธีทำเพราะเขาเป็นชาว Post Impressionist ที่ตั้งคำถามกับวิธีวาดแบบเดิมๆ และหันมาสนใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาติ โดยเฉพาะโครงสร้าง เขาเชื่อว่าทุกสิ่งในธรรมชาติล้วนแตกย่อยออกเป็นรูปทรงเรขาคณิต โดยอันที่เห็นชัดสุดๆ ก็คือภาพชุดภูเขาแซงวิกตัว ภูเขาใกล้บ้านเกิดในเมืองแอ็กซองโพรวองซ์ที่เขาวาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในช่วงทศวรรษที่ 1880 ในภาพเหล่านี้เซซานไม่เพียงเก็บรายละเอียดภูมิทัศน์ แต่เขาแยกชิ้นธรรมชาติออกเป็นรูปทรงเรขาคณิต พร้อมกับใช้สีเพื่อบรรยายอากาศและบรรยากาศโดยสีแดงและสีเหลืองสื่อถึงแสงแดดอบอุ่น ขณะที่สีน้ำเงินบอกเล่าความโปร่งใสของอากาศ และนี่แหละที่จุดประกายไอเดียให้ปิกัสโซกับบรัคค้นพบวิธีการตามหาความจริงแท้ของธรรมชาติในงานศิลปะ นั่นก็คือการย่อยเปลือกทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือแต่โครงสร้าง และหวนกลับไปสู่รูปทรงเรขาคณิต keyword ต่อไปที่เราจะไปสำรวจกันพอปิกัสโซและบลัคปิ๊งไอเดียจากเซซาน และมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกล้วนมีรากฐานมาจากรูปทรงเรขาคณิต สิ่งที่พวกเขาทำจึงไม่ใช่การนั่งวาดรูปทรงต่างๆขึ้นมาลอยๆ แต่คือการย่อยเปลือกนอกของภาพที่เห็นออกไปให้หมด จนกลายเป็นชิ้นส่วนเรขาคณิตประกอบซ้อนกัน ราวกับปริมาตร3มิติ มองเห็นได้ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังในภาพเดียว ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในประวัติศาสตร์ศิลปะ วิธีคิดและมองโลกแบบนี้เป็นผลพวงจากวิทยาศาสตร์และความเปลี่ยนแปลงในต้นศตวรรษที่ 20 ช่วงเวลาที่โลกสั่นสะเทือนด้วยการค้นพบใหม่ๆ จนทำให้เวลา อวกาศ และความเป็นจริงไม่ถูกมองเป็นสิ่งที่คงที่อีกต่อไป แนวคิดเรื่องมิติที่ 4 ทำให้ผู้คนเริ่มเชื่อว่าเราสามารถมองวัตถุจากหลายมุมพร้อมกัน หรือเห็นภาพของมันในเวลาที่ต่างกันบนผืนผ้าใบเดียวได้ ทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ที่ว่าด้วยเวลาและอวกาศขึ้นอยู่กับผู้สังเกต ก็ไปสอดคล้องกับบรรยากาศความคิดของ Cubism ซึ่งไม่ยึดติดกับมุมมองเดียวที่ถูกต้อง แต่ยืนยันว่าความจริงคือผลรวมของหลายมุมมอง ขณะเดียวกัน เทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างรังสี X และภาพยนตร์ ก็กำลังทำให้สังคมตื่นตา ด้วยความสามารถในการเผยให้เห็นทั้งภายในและภายนอก ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าศิลปินคิวบิสทำงานตามทฤษฎีวิทยาศาสตร์ตรงๆ แต่เพราะสังคมยุคนั้นกำลังตื่นเต้นกับแนวคิดใหม่ๆ เหล่านี้ ศิลปะจึงสะท้อนและตอบรับบรรยากาศความคิดของยุคทำให้ขบวนการ Cubism กลายเป็นอีกวิธีหนึ่งในการตั้งคำถามต่อความจริงที่ไม่ได้มีแค่ด้านเดียว และภายในเวลาเพียง 10 กว่าปี แนวทางของ Cubism ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยสามารถแบ่งรูปแบบการเปลี่ยนแปลงได้ 3 ระยะ ระยะแรกเรียกว่า Facet Cubism ศิลปินเริ่มทดลองแยกภาพออกเป็นหลายมุมมอง เหมือนหั่นภาพเป็นหน้าตัดหลายด้านแล้วซ้อนกัน แต่ยังใกล้เคียงความจริง ผู้ชมยังมองออกว่าอะไรเป็นอะไร ตัวอย่างเช่น Houses at L'Estaque ของชอสบรักเขาย่อรูปบ้าน ต้นไม้ และภูมิทัศน์ให้กลายเป็นบล็อกเรขาคณิตซ้อนชั้น สร้างภาพที่แบนราบ ปิดมุมมองเชิงเส้นแบบดั้งเดิม แต่ยังสะท้อนแก่นของโครงสร้างธรรมชาติที่เซซานเคยทำ ระยะต่อมาเรียกว่า Analytic Cubism ระยะนี้ศิลปินยังคงย่อยฟอร์ม แต่ละเอียดขึ้นกว่าเดิม สีสันจำกัดอยู่ในโทนน้ำตาล เทา เขียวเข้ม เพื่อให้โฟกัสที่โครงสร้างแทนที่จะไขว้เขวกับสี ผู้ชมต้องค่อยๆ ถอดรหัสแกะรอยต่อไปว่ามันคือภาพอะไร เช่น Man with a Guitar ของบรักเขาแตกฟอร์มร่างกายและเครื่องดนตรีออกเป็นเหลี่ยมและชิ้นส่วน แล้วจัดวางซ้อนกันให้สื่อถึงหลายมุมมองพร้อมกัน นอกจากนี้ยังวาดภาพตะปูและเชือกเข้าไปในภาพทำให้เกิดผิวสัมผัสและมองเห็นมิติใหม่ นี่เลยเป็นระยะที่ Cubism ก้าวจากสิ่งที่ตาเห็นไปสู่การวิเคราะห์สิ่งที่ตาไม่เห็น ระยะสุดท้ายเรียกว่า Synthetic Cubism ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนทดลองย่อยแล้วย่อยอีกจนเข้าใจ แล้วหันไปหาวิธีประกอบสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาแทน พวกเขาเริ่มนำวัสดุจริง เช่น กระดาษ หนังสือพิมพ์ ผ้า หรือเศษไม้ มาตัดแปะลงบนผ้าใบร่วมกับการวาด จนเกิดเป็นโครงสร้างภาพที่ผสมโลกจริงกับโลกของศิลปะเข้าด้วยกัน ตัวอย่างคือ Violin and Checkerboard ของฮวนกริตเขาประกอบชิ้นกระดาษสีและรูปทรงเรขาคณิตให้กลายเป็นไวโอลิน และกระดานหมากรุกที่บิดเบือนมุมมอง ภาพนี้เต็มไปด้วยสีสดใส และความมีระเบียบแบบแผน สะท้อนถึงการสังเคราะห์องค์ประกอบธรรมชาติและสิ่งประดิษฐ์จนกลายเป็นผลงานใหม่ ที่ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบความจริง ช่วงนี้ยังถือเป็นจุดกำเนิดของเทคนิคคอลลาจในศิลปะสมัยใหม่ โดยก่อนหน้านี้ศิลปินตะวันตกยังไม่ใช้เทคนิคนี้ในงานศิลปะสมัยใหม่มากนัก จนกระทั่งยุคของ Cubism ที่มีการนำมาใช้ ดังนั้น Synthetic Cubism จึงถือเป็นนวัตกรรมสำคัญที่เพิ่มมิติ สร้างพื้นผิว และเปิดทางให้ศิลปะโมเดิร์นต่อยอดไปอีก อย่างไรก็ตาม ชาวคิวบิสเขาไม่ได้เลือกวาดทุกอย่าง แต่เขายังมีธีมที่เป็นแรงบันดาลใจหลักอยู่ 2 อย่าง ซึ่งเราจะได้รู้จักกันในคีย์เวิร์ดสุดท้าย นั่นก็คือ ศิลปะแอฟริกา ศิลปะแอฟริกา คือคีย์เวิร์ดสำคัญคีย์เวิร์ดสุดท้าย ที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจโลกแบบคิวบิซึม แต่ทำไมต้องเป็นศิลปะแอฟริกาล่ะ ย้อนกลับไปในเวลานั้น ยุโรปกำลังขยายอำนาจไปทั่วแอฟริกา ศิลปะวัตถุทั้งหน้ากากไม้ รูปแกะสลัก และของประกอบพิธีกรรม ถูกขนเข้ามาจัดแสดงในปารีสอย่างต่อเนื่องสำหรับปิกัสโซ สิ่งของเหล่านั้นไม่ได้เป็นแค่ของแปลกจากดินแดนไกล แต่มันคือศิลปะที่เขากำลังตามหา ศิลปะที่กล้าลดทอนความจริง จนเหลือเพียงรูปทรงดิบๆ หยาบแต่ทรงพลัง ไม่สนใจความเหมือนจริง เน้นโครงสร้าง สัญลักษณ์ และพลังของรูปทรง หนึ่งในภาพระดับตำนานที่สะท้อนอิทธิพลศิลปะแอฟริกาได้ชัดเจนสุดๆ และยังขึ้นชื่อว่าอื้อฉาวสะเทือนวงการ คือภาพ Les Demoiselles d'Avignon หรือหญิงสาวแห่งอาวิยง ที่เดิมทีมีชื่อแรงกว่านั้นมากอย่าง Le Bordel d'Avignon แปลตรงๆว่าซ่องโสเพณีแห่งอาวิยง ภาพนี้แสดงภาพหญิงโสเพณี 5 คน เปลือยกายเต็มผืนผ้าใบ มันสร้างความตกตะลึงให้แก่ผู้ชมทันที ไม่เว้นแม้แต่เพื่อนร่วมขบวนการอย่างบรักก็อึ้งเหมือนกัน แต่เหตุผลที่งานนี้อื้อฉาว ไม่ได้อยู่ที่ความโป๊เพียงอย่างเดียว แต่เพราะปิกัสโซทำลายทุกกรอบเก่าของศิลปะลง เขาบิดเบือนร่างหญิงให้เหลี่ยมคม แข็งกระด้าง ทลายความงามในอุดมคติที่เคยอ่อนหวาน ทำลายทัศนียภาพแบบเรเนซองส์ที่กำลังฮิตในยุคนั้น แถมยังวาดใบหน้าของหญิงสาวในภาพ ให้มีลักษณะเหมือนหน้ากากในศิลปะแอฟริกัน เหมือนนำศิลปะชนเผ่านอกคอกมาผสมกับจิตรกรรมชั้นสูง ทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโต้ภาพ The Joy of Life ขององรีมาติสด้วยงานที่ป่าเถื่อน และทรงพลังยิ่งกว่า ในท้ายที่สุดภาพนี้เลยถูกตราหน้าว่าอนาจารป่าเถื่อน และน่ารังเกียจ จนภาพนี้ถูกเก็บอยู่ในสตูดิโอหลายปี ก่อนจะออกแสดงต่อสาธารณะครั้งแรกในปี 1916 ภายใต้ชื่อใหม่ที่ฟังดูเบาลงอย่าง Les Demoiselles d'Avignon ภาพ Les Demoiselles d'Avignon ไม่ใช่สิ่งเดียวที่โดนคนด่า จริงๆ ชาวคิวบิสเขาโดนด่ากันมาตลอด แม้แต่ชื่อกลุ่มก็ยังมาจากการโดนด่าเหมือนกัน โดยคนที่ด่าพวกเขาจนเกิดชื่อกลุ่ม มีชื่อว่าหลุยส์ วอเซล เป็นนักวิจารณ์ศิลปะชาวฝรั่งเศสที่มีอิทธิพลสูง เขาขึ้นชื่อเรื่องลีลาการเขียนคมคาย เฉียบแหลม และมักตั้งชื่อให้กลุ่มศิลปะใหม่ๆด้วยวิธีเสียดสี ก่อนหน้านี้เขาเคยตั้งชื่อกลุ่มให้ศิลปินโฟวิสที่มาจากคำว่าสัตว์ป่า หลังเห็นผลงานสีสันจัดจ้านขององรีมาติสและองเดดูแรงสำหรับเหตุการณ์ที่เป็นจุดกำเนิดคำว่า Cubist เกิดขึ้นในปี 1908 ที่ซาลอนโดตอง หนึ่งในเวทีแสดงงานศิลปะสำคัญในปารีส ณ ที่นั้น ฌอร์ช บรัคได้ส่งผลงานจิตรกรรมทิวทัศน์ชุดใหม่ที่วาดในเมืองเลสทักทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ผลงานเหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากเซซานและความร่วมมือกับปิกัสโซ ทลายรูปทรงธรรมชาติให้กลายเป็นรูปทรงเรขาคณิต พอคณะกรรมการของซาลอนรวมถึงอองรีมาติสเห็นก็ถึงกับตกตะลึง พอรู้สึกว่าแปลกประหลาดและสุดโต่งเกิน จึงปฏิเสธ พอเห็นแบบนั้น ดาเนียล อองลี คานไวเลอร์ พ่อค้างานศิลปะผู้สนับสนุนบรัคและปิกัสโซ ก็ตบเข่าฉาด ซาลอนไม่จัดพี่จัดให้เองน้อง ดังนั้น คานไวเลอร์ก็จัดนิทรรศการเดี่ยวให้บรัค ซึ่งหลุยส์วอร์เซลก็ไปชมงานนั้นเช่นกัน พร้อมเขียนบทวิจารณ์ในหนังสือพิมพ์กิลแบรส feel คุณชายปากแซบที่เสียดสีด้วยคำสุภาพว่า คุณบรัคเป็นชายหนุ่มที่กล้าหาญมาก เขาดูหมิ่นรูปทรง ลดทอนทุกสิ่ง ทั้งทิวทัศน์ รูปร่างคน และบ้านเรือน ให้เหลือเพียงโครงร่างเรขาคณิต เหลือแค่ลูกบาศก์ต่างๆ แม้เจตนาวอร์เซลจะเสียดสีในเชิงลบ แต่คำว่าลูกบาศก์กลับติดปากศิลปินและนักวิจารณ์อย่างรวดเร็ว ในที่สุดคำนี้ก็กลายเป็นชื่ออย่างเป็นทางการของหนึ่งในขบวนการศิลปะที่ทรงอิทธิพลที่สุดของศตวรรษที่ 20 นั่นก็คือคิวบิสต์ นับแต่นั้นพวกเขาก็เลยเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินคิวบิสต์ และจากโลกศิลปะที่เคยนิยมภาพแบบสมจริงและงดงาม ก็เริ่มมีโลกเหลี่ยมๆสุดแปลกใหม่เข้ามาสร้างความปั่นป่วน และกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้เกิด movement ของศิลปะสมัยใหม่ ทั้งศิลปะนามธรรม ศิลปะแบบ Constructivist และ Neoplasticism ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของศิลปะแบบคิวบิสต์ ศิลปะที่ไม่ได้ทลายแค่รูปทรงในงานศิลปะ แต่ยังเสนอการมองโลกผ่านเลนส์ใหม่ๆของเรขาคณิต มุมมองหลายด้าน และมิติที่ซ้อนกัน ที่เปลี่ยนพื้นที่ 2 มิติอย่างกระดาษ ให้กลายเป็นพื้นที่ชมมุมมองทั้งด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังของวัตถุในภาพเดียว เป็นการเปิดประตูให้ศิลปะสมัยใหม่ เห็นโลกในมิติที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าเดิม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่อง Art and Culture จาก GROUNDCONTROL